สวัสดีตอนบ่ายค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกตามเคยตามคำสัญญานะคะ บอกว่าจะเอาเลขวิ่งมาให้วันนี้ให้หมดเลย เท ชุดเด็ดชุดเฮงงวดนี้ให้เฮงปังพี่น้อง ขอให้รวย ขอให้เลือกให้ถูก ขอให้ได้3ตัว ขอให้ได้ตรงๆ ขอให้รวยปังๆ ใครอยากรวยอย่ารอเข้ามาเอาเลข VIP นะคะ อ่ะตามนั้นเนาะหรือว่ายังดื้อรั้นยังอยากมีหนี้มีสินก็ตาม ทัศนวิสัยของท่าน คืออยากจะเสียดายหนี้สินเก็บไว้ก่อนไว้ผ่อนส่งค่อยๆผ่อนก็ไม่เป็นไร อยากจะล้างหนี้หมดหนี้ก็เข้ามา VIP นะคะตามนี้ 0624513242 0945985978 งวดนี้ได้เร็ว เลขวิ่งก็ได้เร็วหมายความว่ามั่นใจมากให้งวดนี้ด่วนเลยเร็วเลยนะคะพี่น้องให้ทุกอย่างให้เลขทุกอย่างเหลือแค่เลข2ตัวนะเดี๋ยว2ตัวจัดให้นะคะอ่ะเข้ามาแล้ว ขอบพระคุณมากๆกราบขอบพระคุณที่พี่น้องได้ร่วมทำบุญและได้ร่วมซื้อของทุกสิ่งทุกอย่างนะสั่งกาแฟวันนี้เตรียมแล้วนะคะกาแฟอาจารย์เตรียมแล้วนะ บางท่านก็สั่ง10กล่อง10กล่องนี่อาจารย์ไม่ได้คิดนะ แม้ว่าจะอยู่ทางไกลยังไงก็อาจารย์ก็เฉลี่ยออกให้นะค่าส่งเนาะ10กล่องก็ 2,900 10กล่องแบบนี้เนาะ10กล่องมีกล่องละ10ซองพี่น้อง อยากลดน้ำหนักลดน้ำหนักเยอะๆสำหรับพี่น้องที่100โล80โล ทานแล้วก็ท่านใดที่น้ำหนักน้อยก็ ทานได้ อยากจะลดนิดๆหน่อยๆก็ทานได้เนาะ อยากจะลดมากก็ทานไปเลยเช้ากลางวันเนาะเช้ากลางวันบ่ายก็ได้ ทานไปเยอะมันก็จะตัดเพราะว่าอะไร มันเป็นยาระบายเป็นผลไม้ทั้งสิ้นแค่รสชาติที่มันหอมก็คืออะโวคาโดแล้วก็มีหลายตัวผลไม้แล้วก็ สิ่งที่ระบายออกก็คือพวกลูกพรุนพวกมะขามป้อมอะไรแต่อะไรเนี่ยมันมีหลายอย่าง31ชนิดไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายปลอดภัยทั้งหมดนะคะเราได้ประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้ทานผลไม้เนาะทานกาแฟกาแฟก็ไม่เยอะนะรสชาติกลมกล่อมหวานด้วยธรรมชาติหญ้าหวานเนาะอ่ะสนใจก็ทักทายกันเข้ามาอยากได้ก็โทรกันเข้ามา อ่ะ บางท่านก็โทรเข้ามาแล้วให้ที่อยู่ให้อะไรแล้วรู้สึกว่ายังไม่พร้อมหรือยังไงก็ ทักทายเข้ามาเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็โอนเข้ามาแล้วก็ให้ที่อยู่กันนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะรีบส่งของให้วันนี้นะคะ แล้วก็ พี่น้องถามเรื่องวิตามินซีแล้วก็ราคาเท่าไหร่แล้วแต่พี่น้องค่ะกระปุกใหญ่กระปุกใหญ่อย่างเงี้ยมี150เม็ดก็มี 150 เม็ดเนี่ยมันก็ได้หลายเดือนนะเพราะว่าวันละเม็ดอ่ะ30 เม็ดก็ เดือนหนึ่ง30 เม็ด150 เม็ดเนี่ยก็120 150 4 32 5 เดือนพี่น้องเนาะ กระปุกใหญ่แล้วก็มีกระปุก90 เม็ด แล้วแต่พี่น้องอยากจะสั่งแบบไหนทานแบบไหนแล้วก็ อย่าลืมใกล้ปีใหม่แล้วเป็นของฝากพี่น้องกะปิ อร่อยที่สุดเลยกะปิใต้ของอาจารย์รดานะคะสั่งมาจากใต้นะเป็นกุ้งตัวเล็กๆน้ำจิ้มทำเป็นน้ำจิ้มทำเป็นผัดอะไรก็ได้มีน้ำตาลอันนี้รสชาติออกหวานปลาล่อมปลาแรม และอันนี้ก็เป็นอย่างไม่หวานเนาะเขาเรียกว่าเอาทำกับข้าวได้ล้วนๆนะ อร่อยมากการันตีนะคะใครอยากได้แบบไหนก็ทักทายเข้ามาหรือว่าจะเป็นน้ำหอมปีใหม่แล้วพี่น้องสั่งน้ำหอมไปมีหลายกลิ่นนะ10 กว่ากลิ่นนะถ้าพี่น้องสนใจก็ถามมาได้นะราคาไม่ถึงพันเนาะเป็น high class เลยไฮโซเลยเนาะอ่ะแคปหรือยังคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เบอร์ 0 6 2 4 5 1 3 2 4 2 โชคดีได้คุยกันมีโชคมีลาภเข้าหาตัวถือว่าบุญสัมพันธ์กันถ้าโทรมาเจออาจารย์เนาะ อ่ะแล้วก็เบอร์โอนเนี่ยมีเบอร์เดียวไทยพาณิชย์นะคะ 814279356 7 เบอร์นี้เท่านั้นค่ะ <coughs> สูตรล่าง นะคะพี่น้อง ชอบเลขไหนก็จัดไป เลข2ก็เยอะเลข7ก็เยอะ มีหลายเลขถ้าพี่น้องชอบเลขไหนมีสูตรของตัวเองก็ในนี้พี่น้องก็คัดเอานะคะคัดเอาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บนก็เหมือนกันบนเข้าไม่เคยหยุดเลยกี่ปีมาแล้วก็ยังเข้าอยู่อย่างนี้แหละค่ะ อาจจะเข้าไม่ครบทุกอันอาจจะมี รอดไปบ้างบางสูตรมันเข้านานไงพี่น้องมันเข้านานมันก็จะมีผิดบ้างเนาะแต่ส่วนมากเข้าทั้งหมดเนาะอ่ะพี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครอยากได้สูตรโต๊ดก็ทักเข้ามาเนาะอยากได้สูตรโต๊ดอยากได้กำลังวันหรืออยากได้หวยดับ พี่น้องเห็นหรือยังเนี่ยนี่คือเลขวิ่ง วิ่งล่าง แคปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15เลขเด่นตรงไหนพี่น้องมองเอานะอาจารย์จะขีดเอาไว้ชอบอันไหนก็ไขว้ใส่กันได้เลยบางทีอาจจะมาด้วยกัน2ตัวก็มีสิทธิ์มาด้วยกันได้ไม่ใช่ไม่มาด้วยกันนะ อ่ะ ขอให้โชคดี บนค่ะบนยังมั่นเลข7อยู่นะพี่น้อง วันเสาร์ส่วนมาก นะคะอันนี้เลขเด่นเลขคำนวณไม่ต้องกลัวไม่ได้ทำประจำวันอะไรมาแต่เป็นเลขคำนวณเท่านั้นนะคะชอบเลขอะไรก็จัดไปอาจารย์ให้วิ่ง7กับ4นะรอบนี้ลองลงมาก็ตามที่เห็นนะคะมีขีดตรงไหนก็ชอบอะไรก็จัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะเลขด่วนเลขอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะสอนหลักสูตรเลขดับนะ พี่น้องติดตามเอาไว้นะถ้าอาจารย์ส่งหวยด่วนๆหวยพวกที่หลักๆให้หมดแล้วนะอาจารย์ก็จะมาสอนหวยดับนะคะพี่น้องซื้ออะไรก็จะได้ เฉลี่ยดูแล้วก็ศึกษาดูนะคะ อันนี้อย่าลืมกับทุกครั้งนะคะชอบอะไรชอบเป็นเลขๆนะให้เลือกเอาเลขเดียวนะชอบเลขอะไรชอบเลข4เล่นเลข4ชอบเลข5เล่นเลข5ประมาณนั้นมันก็จะมีอยู่ประมาณ 7-8 หางแต่ที่แน่ๆถ้าอยากเข้า VIP มี5หางเท่านั้นนะคะ5หางก็จะเป็นดอกจันอย่างนี้กากบาทสีแดงจัดหนักจัดเต็มนะคะแล้วก็หลักร้อยหลักร้อยเนี่ยที่แล้วเข้า0เนาะงวดนี้จะเข้าอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า3ตัวหน้า3ตัวท้ายเข้าเยอะมากเข้าตลอดซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมติดเอาไว้เลขพวกนี้เอาไว้3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลขตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นเลขที่ เข้าบ่อยเหมือนกันนะคะเข้ากันยาวเนี่ย พี่น้องชอบก็จัดเอาอันนี้ แล้วแต่พี่น้องชอบนะคะ แล้วพรุ่งนี้ อาจารย์ก็จะมาให้2ตัว2ตัวแล้วก็อาจจะสอนสูตรติดตามแล้วกันจะมีอะไรดีๆสิ่งละอันพันละน้อยมาเยอะแยะละรอบนี้นะอาจารย์ว่างก็จะรีบทำให้พี่น้องนะคะบางทีนอนไม่หลับกลางคืนก็นั่งทำนั่งคำนวณสมองว่างๆสมองโปร่งๆเนาะก็นั่งคำนวณให้พี่น้อง งวดนี้มั่นใจมากนะ มากมากพี่น้องนะใครอยากรวยอย่ารีรอเข้ามาค่ะมาเป็นสมาชิกกันเนาะแล้วก็อยากทำบุญอะไรตอนนี้ มีผู้ป่วยเยอะ ผ่าตัดกัน พี่น้องบางท่านถามว่าที่เข้ามารักษาเนี่ยให้อาจารย์รักษาไม่มี30ไม่มีค่ะ เขาอยู่บางทีตะเข็บอ่ะเนาะไม่มีตะเข็บชายแดนพี่น้องอยู่รั้วของชาติประมาณรั้วๆนู่นน่ะ แล้วก็บางทีก็ได้ใบเป็นชาติไทยแต่ไม่มีโอกาสอายุก็มากแล้วเขาทำกันตั้งแต่หลังก่อนหลังๆนี้แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็มีแค่ใบไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปในสังคมอะไรเขานะเวลาเจ็บป่วยก็ทีเนี้ยเป็นภาระเนาะแล้วเขาก็อยากมีชีวิตอยู่คนเราอะเนาะเขาก็อยากมีชีวิตเหมือนกันก็ช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะคะ คนเรากินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวก็อิ่มอาหารจานเดียวก็ทีบางทีทานไม่หมดด้วยซ้ำไม่ต้องอะไรมากมายรวยบางทีก็เอาเงินมา เวลาอาจารย์นะเคยเห็นนะ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟัง เป็นเจ้าของบริษัท ร่ำรวยมากไปไหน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 ใช้เงินไม่ต้องเงินทำเงินตัวเองก็ใช้ไปตามไม่ทันอ่ะ อยู่ดีๆมาเกิดเป็นมะเร็ง เป็นก้อนซีสต์อยู่ที่แก้ม ไปตรวจปุ๊บ ก็ไม่อยากผ่าตัดหมอก็ให้ทานยาหมอบอกแล้วว่าเป็นชิ้นเนื้อร้าย ต้องผ่าตัดเอาออก เขาก็ด้วยความที่มีเงินแล้วก็เขาก็เชื่อแบบแผนโบราณพี่น้อง เอาเหมือนยาสมุนไพรอะไรมาแปะเหมือนกัวเอี้ยะอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนาะ แปะไป พอแปะไปปุ๊บมันกระจายเลยพอมันแตกปุ๊บมันกระจายไปทั่วร่างกายเลยไปเร็วมากไปหมดเลยจากแก้มไปสมองไป เข้าในเลือดในไขมันในเส้นเลือดกระแสเลือดหมดเลยไปกระจายทั่วปวดแล้วทีนี้ เอาเงินมาโปรยพี่น้อง เอาเงินมานั่งโปรยเนี่ยบอกกูทำมาแทบเป็นแทบตายมีใครช่วยกูได้ไหมเงินช่วยกูได้ไหมช่วยไม่ได้ เจ็บปวดทรมานเขาถึงบอกว่าคนเรามาแต่ตัวทำความดีไว้เถอะมันเหมือนไม้ขีดหนึ่งกักเนี่ย จุดวันละก้าน จุดวันละก้านทำดีหรือเปล่า คนเราอะตายไปอะ2 อาทิตย์ก็ลืมกันแล้วก็จะมีแต่ญาติพี่น้องที่ยังนึกถึงกันได้แต่ถ้าเราทำดีเขาเจอเรื่องอะไรที่เราทำไว้เขาก็จะเล่าขานเขาจะระลึกถึงเนาะความดีของเราแต่ถ้าไม่มีความดีอะไรเลยลืมเร็วมากพี่น้องเขาไปงานปุ๊บ กลับมาคุยกันอาจจะคุยกันสักอาทิตย์2 อาทิตย์ส่วนมากก็ลืมเนาะเพราะฉะนั้นความดีเท่านั้นที่จะทำเอาไว้ให้คนได้จำเนาะทำบุญกันไว้เยอะๆเราไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงไหมแต่ถ้ามันมีจริงชาติหน้าก็จะได้เกิดมาไม่รู้เกิดเป็นอะไรละแต่ว่าที่แน่ๆ ทำบุญน่ะไม่ต้องสร้าง โบสถ์สร้างวิหารอันนั้นสร้างไว้ก็ดีแต่ว่าสร้างไว้แต่ไอ้ที่แน่ๆยามคนเจ็บป่วยเป็นอะไรเนี่ยทุกข์ร้อนเนี่ย ช่วยคนเนี่ยได้หลุดรอดได้จับมือเขาดึงขึ้นมาหลุดพ้นเนี่ยอันนี้เป็นบุญมหาศาลที่สุดนะ บางคนเขาผ่าตัดเขากำลังแบบล่อแร่เขาจะไปได้แต่ทุนทรัพย์ไม่มีอันเนี้ยถ้าใครช่วยได้ก็ควรจะดีนะคะทำได้ดีช่วยคนพี่น้องได้บุญบุญมหาศาลดีกว่า ไปทำบุญแล้วรอชาติหน้า อันนี้ทำเลยได้เลยเนาะแต่สร้างบุญสร้างวิหารน่ะได้ทำได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราก็รู้ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังทำด้วยได้หมดนั่นแหละไม่ห้ามแต่ว่าอันไหนด่วนก็คือด่วนเนาะเราช่วยหยิบแต่เหมือนเรานี่แหละหายใจติดขัดเนี่ยถ้า อะไรมันเข้าไปติดในคอสักเม็ดนึงอ่ะ ถ้าไม่มีคนมาเขย่ามาล้วงมาอะไรออกให้เราก็ตายเหมือนกัน คนก็เหมือนกันถ้าเราช่วยดวงเขา ช้อนเขาขึ้นไว้ยังให้เขารอดแล้วก็ครอบครัวที่เขาเป็นห่วงเป็นใยที่เขาพึงภาระเนี่ยเขาได้กลับมาช่วยเหลือเป็นบุญกุศลพี่น้องนะคะแล้วก็ใครอยากทำบุญอะไรก็ทักมาแล้วก็พี่น้องอยากจะทำบุญช่วยซื้อนู่นนี่ก็ ถ้ามีกำลังทรัพย์ก็ซื้อมาแล้วก็อีกอย่างถ้าพี่น้องท่านใดมีหนี้สินอยากจะช่วยครอบครัวให้มันปลดหนี้ปลดสิน ช่วยเขาอีกแรงนึง ก็ ทักเข้ามานะคะ ดีก็จะได้คุยกัน มีอะไรก็ทักกันเข้ามา แล้วก็ใน YouTube ก็คุยได้นะคะ พี่น้องเปิดโอกาสให้พี่น้องได้คุยกัน แล้วก็ในเพจก็เหมือนกัน เข้ามาคอมเมนต์ได้คุยได้ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไปตาม เพจตามไลน์ตามทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดนะคะ ที่มีคนเห็นเนาะแล้วก็จะได้มีบุญต่อกันทำสิ่งนี้พี่น้องก็ได้บุญนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกัน เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันนะคะ แม้ว่าอาจารย์ไม่ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่ ไม่รวยแต่ว่าอาจารย์ไม่รวย แต่พี่น้องช่วยเหลือมาได้ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่อาจารย์ต้องการเนาะเข้ามาเป็นสมาชิกค่ะ VIP พร้อมรวยแล้ว ไม่ต้องลังเลนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาได้แล้วเข้ามาคุยกันมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้เนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ